เหมือนเดิมครับผมเพื่อนลงทีมนะเล่นเป็น UZI Gen สองครับผม skin ปืนนี้โคตรสวยนะ ก็โยนระเบิดเป็นโมงกันหน่อยครับผมเล่นกับเพื่อนๆใน clan นะหนึ่งคน เล่นกันตอนนี้ สามสาม อยู่นะเพื่อนนะเล่นรอคนก่อน มาเล่นปืนลูกรักกันหน่อยนะปืนนี้ห้องนี้ไม่แบนนะครับผม Uzi หลับหนึ่งครับผม หลับสองครับผมเลือดผมยังร้อยอยู่นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะผม ปาแสงไปยาวครับผมให้หมดมือไปแบบนั้นแหละเพราะว่าคนยังน้อย เราเปิดค่าเวลาไปสองลูก เฮ้ย อ้าวมาเร็วจัดครับผมเฮ้ยเหมือนสะพานจะมาเนี่ยเห็นแสง ยิงเขาไม่โดนสักนัดเลย นี่มันเพื่อนในแคลนผมหนึ่งคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ได้เอ พี อยู่นะ เฮ้ยเหมือน เอาได้ระเบิดหนึ่งตัวยิงหนึ่งตัวผมเก็บสองเลย โคตรฟุกเลยนะเพื่อน เฮ้ยมาอีกแล้ว โอเคได้อีกหนึ่งตัวครับผมเหรียญแตก มาลาดเพื่อนๆในแคลนผมเมื่อกี้เขายิงแทบตายเลย เฮ้ยแบ่งกันไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กำลังสนุกแล้วผมคนกำลังเยอะ หลายคนก็บอกว่าไม่เบื่อด่านเวเนเซียเหรอครับผมก็ผมอาศัยห้องเขาเล่นนะเพื่อนๆแล้วก็ด่านนี้เป็นด่านยอดนิยมนะคนชอบเล่นกันนะผมก็เฮ้ยมงมาเพื่อนมง โอ้ก็จะหากระสุนเจอเฮ้ยยาวมีนะเพื่อนเมื่อกี้ เห็นยิงทีมผมหลับเมื่อกี้ โอ้โหจะได้อยู่แล้วไม่ได้เฉยครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ปาแสงไปยาว วิ่งอ้อมกันหน่อยครับผมเพื่อนโอ้โหวิ่งอ้อมมาสักไกลเลย เฮ้ยได้ยินเสียงด้านหน้า อ๋อเดินสะดังเลย เลือดผมเหลือหกสิบเอ็ดนะ เฮ้ยดีนะที่เพื่อนในแคนผมซ้อนอยู่ เนี่ยมันต้องเล่นซ้อนกันอย่างนี้ครับผม ส่วนมากผมก็จะเล่นด้วยกันหนึ่งถึงสองคนนี่แหละเพื่อนถ้ามากันเยอะก็ ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะ หลองโอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพื่อนในแคนยิงไปแล้วครับผมหนึ่งตัวนะ ก็ได้สลับฝั่งนะมาอยู่ทีมแดงครับผมเพื่อนทีมวิ่งเข้าวงนะ ผมรออยู่เลยตัววิ่งห้าวๆเร็วๆเนี่ย ชอบชอบ พอสลับฝั่งจะมีคนวิ่งห้าวมามาพานนะเพื่อนนะประจำเลย อ่านเกม อ่านเกมก็ออก เฮ้ยเหมือนมีคนมาด้านนี้นะใช่ไหม แอบรู้โอเคตามสูตรครับผมแอบรู้นะ โอ้โหผมโดดมาตั้ง เร็วครับผมยิงได้นัดเดียวให้เพื่อนด้านซ้ายซ้าย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เรียบร้อยครับผมแพ้ไปแต่ว่าเขายิงได้อยู่นะถือว่าดีอยู่ ระเบิดไปครับผมเพื่อน เหมือนเดิมจะมีบนห้าวไหม ระเบิดปิดอย่างนี้ก็ไม่เห็นทางเลยครับผม เฮ้ยได้หนึ่งตัวอยู่ โดนแสงไปหนึ่งลูกครับผมเพื่อน โอ้โหยิงกว่าจะโดนดีนะกระสุนเอ้ามีคนวิ่งไปโมงเมื่อกี้อ้าวตกน้ำ เฮ้ยมีคนวิ่งไม่ได้ยินด้านหน้าเนี่ยเพื่อนเมื่อกี้ใช่ไหม ที่ผมได้ยินเสียงอยู่นะ ฟังเขาละสองคนนะครับผมเพื่อน ได้ยินเสียงเขาวิ่งกลับไปใช่ไหม ไปเราไปสั้นดีกว่านะ ผมจะยิงเล่นๆรอนะครับผมเพื่อนให้เขารู้ว่าผมอยู่สะพานเลย พอเล่นปืนลูกรักอยู่แล้วครับผมมันมันพลิ้วมันพลิ้วปืนนี้เฮ้ย อ่าเก็บหนึ่งครับผมเฮ้ยได้ยินเสียงด้านซ้ายมือ ด้านหน้าแหละ เดินมาซะดังโอ้โห
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ พี่ชายก็จะโหดเกินเอาปืนพกยิงผมอะเยะ มาโดนมา ผมรออยู่เลยตัวห้าวๆเนี่ยผมชอบชอบ เอาเก็บสองครับผมตัวห้าวๆเนี่ยผมชอบมากเลย เหมือนโมงจะมานะเห็นเพื่อนยิงเมื่อกี้ ใช่ไหมเพื่อนด้านหน้าใช่ไหม หรือด้านหลังก็ไม่รู้ ฝั่งผมเลยสามคนเองอะสี่คนนะครับผม เฮ้ย เอ้าคนนี้วิ่งผ่านมาโดนรับกระสุนมารับกระสุนแทนผม <laughs> เรียบร้อยเลยเพื่อน ตอนนี้เลือดผมเหลือสองเองโอ้โหไม่กล้าบวกเลยเพื่อน เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆวิ่งมานะ เดี๋ยวรอให้คนด้านหน้าเนี่ยแบกแบกผมเลย ไปเพื่อนไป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 เดี๋ยวผมตาม เดี๋ยวผมเกาะไปเพื่อนเร็วๆไป เลือดผมน้อยเลือดผมน้อย ผมจะไม่เปิดให้นะเพื่อน ไปดิเพื่อน เอาเก็บหนึ่งแล้วเอา
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเรื่องนะครับผมเมื่อกี้ คนเมื่อกี้เอาเรื่องเลยเก็บสองให้เลย ไม่เสียสกอร์ตายนะครับผมเพื่อน ปาแสงไปหนึ่งลูกเฮ้ย นั่งทำอะไรล่ะพี่ชาย ฝั่งเขาเหลือสองคนนะ โอ้โห โดนแสงแตกใส่หน้าพอดีเลยวิ่งมา เฮ้ยเอเคคนนี้เอาเรื่องกันเฮ้ย อ้าวแบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อยเพื่อน อย่าบอกว่าแสง โอ้โห ตามที่ผมคิดไว้เลยครับผม โดนแสงทีมตัวเองครับผม
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อือหือ เกินไปพี่ชาย อ่าเดี๋ยวผมดูโมงให้เพื่อน วิ่งมาเลย ด่วนๆ ปาระเบิดเพื่อนเอ้ยระเบิดมา เฮ้ยเกือบแล้วดีนะที่วิ่งเร็ว เอาได้ระเบิดหนึ่งตัวครับผมเพื่อน เอาโดนยิงสอย เก็บหนึ่งครับผมมาใส่ลูกก่อน โอ้โหสามตัวเลยเพื่อนๆสี่ตัวเลย เอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้โอเคครับผมแพ้ไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆกันนะครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้